เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไปดิ ไป ไปดิไป
เดาจังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้เดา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 จังใดก็บ่รู้
มึงจะกระเทกกลับหาพ่องเหรอ มึงจะสู้ทำไมอ่ะ มึงก็รู้กูอ่อนแอ มึงก็รู้กูเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลอ่ะ มึงไม่ตายโอ้ยจุกจุกจุก พ่อ
ใคร
อะไร
ลูก พ่อฮะ
มึงไปเรียกเขาพ่อได้ไง
กูเป็นลูกเขา
อ๋อ เป็นลูกเลี้ยง
ลูกหนี้ พ่อฮะหนูไปตามหาพานแล้วฮะ
ใครเนี่ย
ศรราม
ศรราม
ครับ
โอ้ทำไมรูปร่างเป็นแบบนี้เนี่ยให้ไปหาพานทองเจอหรือยัง
คุณสอนราม ไม่เจอพานทองเลยเจอผู้หญิงคนนี้ไล่ปั้มมารูปร่างก็สวยดีแต่ไล่ปั้มผู้ชายนะฟาบาท
แหวะแหวะ
ใช่เพคะมันไล่ปั้มหนูมาด้วยขนาดหนูเป็นงี้มันยังไล่ปั้มหนูมาเลยฝ่าบาท
จริงๆรูปร่างก็สวยแต่ไล่ปั้มผู้ชายเว้ย
กูไม่ชอบ
ผู้หญิงไล่ปั้ม
เออ
มึงปล่อยไปได้ยังไง
กูไม่ชอบ
กูเองนี่ว่า
ไปจัดการ
เป็นไงบ้างล่ะแก
อ้าว
อะไรเป็นอะไรนะแชะ
เจือนเจือน โอ้โหบอกเลยโอ้โห
โทษนะครับคุณผู้หญิง คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ขนตาคุณผู้หญิงหรือเปล่าเอามาใส่สิครับ
อุ้ยอีดงขนตากู
คุณ
กูหาอยู่เมื่อกี้
เอาใส่ไว้
แล้วไปอยู่กับท้องตีนมึงอีนี่มานี่อย่า
พี่
อีห่านี่มึงบ้าปะเนี่ยของทำมากินแล้วมึงไปเอาตีน
ก็ มึงทิ้งอ่ะพี่
กูไม่ได้ทิ้งมันล่วง แล้วเขาจะหาว่ากูมักง่ายเล่นลิเกไม่ติดขนตรงขนตา
ติดเลย
กูทำอะไรไม่ชอบไปใครว่ากูได้ด้วยหัวหน้าผมติดขนตาแล้วนะ
ดีมาก
เล็บ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ขา
คุณผู้หญิงได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
อุ้ยไม่ค่ะ ไม่เราก็แค่หยอกกันนิดเดียวน่ะ
อ๋อแล้วคุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับถ้าหากว่าคุณผู้หญิงมีธุระเนี่ยรบกวน รบกวนคุณผู้หญิง รบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
อุ้ยตายแล้วเนี่ย เขามาต่อยนาง เขามาจับนางตรงนี้เขามาต่อยตรงนี้นาง เสร็จแล้วเขาก็แตะตัวนางแล้ว โอ้ยถ้าหันไปแล้วเขาก็วิ่งหนีน้องก็ทำไงอ่ะก็ไม่ได้ดิ เขาก็แอบดูก่อน หาทุกคนเออเสียงดังเอะอะโวยวายเพราะว่าน้องจะดูผู้ชายก่อนนะ ดูตายดีโอ๊ย
อืม
ทำอะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว มีสะเก็ดพริกด้วย
อีหืมอีอีโง่เอ้ย
มึงเงียบปากไปอีหมัดหมา
ดิไอ้ข้อศอกไก่หุบปาก
มันเป็นยังไงวะ
ไก่มีข้อศอกปะล่ะ
อ่า
โอ้โห โอ้โห ก็หล่อเกินเลยนะเนี่ย โอ้โห ใส่ชุดสีขาวด้วยนะ นี่เขาไม่คันแล้วเขาก็ยืนนิ่งกึบเลยไม่เหมือนอีสองตัวนั่นน่ะ อื้อหือยังหล่อเลย
เฮ้ย มึงสงสัยไหมว่ามันคุยกับใครวะ
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ก็แอบดูเขาไม่คันเลยเด็เขาเขายืนนิ่งกึบเลยยังรอยังยังก็เทพบุตรอยู่น่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนที่น้องก้มลงไป น้องก้มลงไปปุ๊บตรงนี้ เขาแลบลิ้นหลอกน้อง
แลบลิ้นหลอกอะไรมึงวะ
เออ
โอ้ไปแลบลิ้นหลอกเขาป่ะ
อืม เราก็หันหน้ามาคุยเนี่ย
แลบลิ้นหลอกเขาบอก
เปล่า
แล้วใครแล้วใครแลบ
วันแรก
อ้าว ไม่เป็นไร
มึงไงนะ
คุณครับ
ค่ะ
หันหน้ามาคุยกันเถอะ
ได้ค่ะแต่ว่าเธอต้องห้ามวิ่งหนีแล้วนะ
จะหันกี่โมงเนี่ย
หันกี่โมงก็ถึงกี่โมงแล้วค่ะ วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอาไปไป ไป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 กูเกลียดหน้ามึงไป
ทำอะไรมึงวะ
โถไอ้จิ้งเหลนป่าเอ้ย รูปร่างหน้าตาอย่างก็หมาโดนรถเหยียบ อนาจใจจริงๆเลยมึงนี่เหมือนปอดหมูอ่ะ มึงเคยเห็นเขาเฉือนแล้วเอาปอดหมูออกไหม
แหมมึงไม่ได้ดูหน้ามึงเลยมั้ยอีเซียงจี ด่าเขาจังเลยหน้ามึงเหมือนไส้ตันนะไส้ตันรูตีบอะเคยเห็นไหม
อืม
มึงเนี่ยนะเหมือนหมาโดนรถทับเลยถ้ากูเห็นนะกูถอยรถเหยียบด้วยหน้ามึงอะ
อืม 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 อื มเอาไปเอาไปเอาไปอืมมามามามึงว่ากูมา
อีอีควายดอง อีเห็บหมาอีนกแพะ
ไอ้แจ็คเลี้ยว
แหม
เล็กไปหมด ไอ้ เจ๊กเลี้ยว
ทำไมวะ แค่เมียกูอะด่ากูกูก็น้อยใจพอแล้ว ทุกวันนี้มันบอกว่ากูพิการอะ ถึงแม้ว่ามันจะเลี้ยวมันผิดตรงไหนอะ ถึงมันจะเลี้ยวอะ มันก็เลี้ยวไปล่อมือให้เมียปีบมีมือเมียปีบ เยี่ยลิ้นมีอันเดียวพันกันได้ ต้องเป่าเลยเป่าพ่องเออ
คุณครับ
ไปไปไป
คุณ
เออไม่อยู่หรอก
ตูดกินกางเกงแล้วไป
มันหิวอะ
อุบาท ทุเรศทุลังเอ้ย มึงไม่ว่าสงสารลูกสงสารเมียซะเหลือเกินอ่ะ อับอายสิขี้หน้าเขา ไม่อย่าไปบอกนะว่าเป็นเมียเป็นลูกมันอ่ะ มึงเข้าไปได้แล้ว
มึงก็หยุดด่ากูดิ
ไอ้โง่ ถู